เนื้อหาในช่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่ถูกแต่งขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ใช่เหตุการณ์จริง ไม่มีเจตนากระทบผู้ใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กดติดตาม Subscribe หากชื่นชอบในสไตล์การเล่าเรื่องแบบหลอนแลนด์ เสียงรถกระบะคันหนึ่ง เคลื่อนมาจอดตรงหน้าบ้านข้างๆในเช้าวันหยุด น็อตกำลังยืนตัดแต่งพุ่มเข็มริมรั้ว เขาเหลือบตามองเห็นคู่รักวัยรุ่นคู่หนึ่งกำลังช่วยกันขนของลงจากท้ายรถ ฝ่ายชายตัวสูง ผิวเข้ม ผมยาว ใส่เสื้อยืดซีดๆกับกางเกงขาดๆดูเซอร์และนิ่งขรึม ในขณะที่ฝ่ายหญิงกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เธอรูปร่างเล็ก ผิวขาว ผมม้าน่ารัก เสื้อกล้ามรัดรูปกับกางเกงขาสั้นทำให้ดูทะมัดทะแมงและน่ารักในเวลาเดียวกัน แววตาเธอไม่เขิน ไม่หลบเหมือนคนคุ้นกับการเข้าสังคม เธอเป็นคนเริ่มบทสนทนา พี่อยู่บ้านนี้เหรอคะ หนูชื่อขวัญ ย้ายมาอยู่บ้านข้างๆกับพี่โดมค่ะ เธอพูดพลางยิ้ม ยกมือไหว้อย่างเป็นมิตร อ๋อ ยินดีต้อนรับครับ ผมน็อตครับ อยู่กับแฟนสองคน เพิ่งย้ายมาได้ไม่นานเหมือนกัน น็อตยิ้มรับ แล้วหันไปเรียกเข็ม ซึ่งยืนอยู่ตรงบันไดบ้าน เข็มจ๊ะ มาทักเพื่อนบ้านใหม่หน่อย เข็มเดินลงมาในชุดเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ กับกางเกงขายาว หน้าตาเรียบๆ ผิวสองสี ดวงตานิ่งแต่เป็นมิตร เธอยกมือไหว้ทั้งขวัญและโดม แล้วเอ่ยแค่สั้นๆ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะคะ บรรยากาศช่วงแรกไม่มีอะไรเกินเลย มีแต่คำทักทายธรรมดาและรอยยิ้มของคนที่พยายามปรับตัวให้คุ้นกับเพื่อนบ้านใหม่
หลายวันต่อมาทั้งสองบ้านเริ่มคุ้นหน้ากันมากขึ้น ขวัญมักออกมารดน้ำต้นไม้ช่วงเย็นตรงเวลาเดียวกับน็อต บางครั้งก็เอาน้ำหวานมาฝาก บางวันก็มานั่งล้างจานตรงครัวหลังบ้านที่อยู่ติดกัน โดยไม่มีอะไรแอบแฝง เข็มและขวัญก็เริ่มพูดคุยกันมากขึ้นเหมือนผู้หญิงทั่วไป พูดเรื่องงานบ้าน เรื่องผิว เรื่องแอร์บ้านขวัญที่เปิดทีไรเสียงดังทุกที ฟังโดมก็เข้ากับน็อตได้ดีเนี่ยแบบคนเงียบๆ คุยกันพอประมาณ เรื่องฟุตบอล เรื่องน้ำรั่วบ้าง เป็นเพื่อนบ้านที่ดูเรียบง่ายน่าอยู่ คืนหนึ่ง ทั้งสองคู่ก็ออกไปกินหมูกระทะด้วยกันที่ร้านไม่ไกลจากหมู่บ้าน เป็นคืนเดียวที่ทั้งน็อตกับขวัญนั่งข้างกันโดยบังเอิญ เพราะโต๊ะเป็นเก้าอี้ยาวสองแถว หันหน้าชนกัน มือทั้งสองข้างวางบนโต๊ะใกล้กันโดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนที่มือของน็อตขยับไปหยิบช้อน ปลายนิ้วก็เฉียดหลังมือของขวัญเล็กน้อย ขวัญหันมามอง น็อตหลบสายตาเบาๆแล้วหัวเราะแก้เก้อ แต่ไม่มีใครพูดอะไร รอยยิ้มจางของขวัญยังอยู่บนมุมปากของเธออีกครู่ใหญ่ แม้มันจะไม่มีอะไร แต่น็อตรู้ดีว่า ขวัญไม่ใช่ผู้หญิงที่ยิ้มแบบนั้นให้ทุกคน และเขาก็ไม่ใช่คนที่รู้สึกอะไรกับใครง่ายๆ แต่กับเธอมันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว แม้ยังไม่มีใครตั้งใจ แต่มันก็เริ่มแล้วจริงๆ
หลังจากคืนหมูกระทะผ่านไป ขวัญเริ่มคุ้นกับการใช้ชีวิตในหมู่บ้านนี้มากขึ้น เธอเป็นแม่ค้าออนไลน์ ไม่ต้องออกไปไหนไกล วันๆอยู่บ้านแต่งของ ถ่ายรูปไลฟ์ขายของ และเปิดเพลงเบาๆระหว่างรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน ขณะที่โดมออกไปทำงานถ่ายภาพตามต่างจังหวัดบ่อยขึ้น บางทีหายไปทีละ 4-5 วัน ฟังเข็มเองก็ยังคงต้องเดินทางบินต่างประเทศตามรอบงานของสายการบิน เธอไม่บ่น ไม่หงุดหงิด เธอเชื่อใจน็อตเสมอมา และเชื่อว่า บ้านหลังนี้จะมั่นคงเพราะความไว้ใจ แต่ความไว้ใจไม่เคยกั้นอะไรได้เลย ถ้าใจใครบางคนเริ่มสั่นคลอน เย็นวันหนึ่ง ขวัญเดินถือผ้าห่มผืนบางมายืนที่รั้ว มองฟ้าที่เริ่มครึ้ม ฝนจะตกไหมนะ เธอถามขึ้นลอยๆ ขณะมองดูเมฆสีเทา น็อตที่กำลังเช็ดเบาะม้านั่งริมหน้าบ้านพอดี หันมาตอบเรียบๆ น่าจะตกแหละ ดูฟ้าแบบนี้ ขวัญยกมือโบกไล่ยุงและหัวเราะ <laughs> หนูอยากนั่งดูฝนตกตรงนี้สักพัก แต่ไม่อยากนั่งคนเดียวเลย ประโยคนั้นดูไม่มีพิษภัย แต่มันทำให้น็อตหยุดมือไว้แค่นั้น เขายืนลังเลอยู่ครู่ ก่อนจะเดินไปหยิบเบาะอีกใบมาแล้ววางห่างจากขวัญหนึ่งช่วงตัว ทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรกันอีก พวกเขานั่งอยู่เงียบๆ มองฝนที่เริ่มลงเม็ดทีละหยด จนกระทั่งกลายเป็นสายเต็มพื้นที่ตรงหน้า
หลังจากฝนหยุด ขวัญหันมายิ้มบางๆ ขอบคุณที่นั่งเป็นเพื่อนนะคะ หนูรู้ว่ามันอาจดูแปลกๆหน่อย น็อตตอบเสียงเบา ไม่แปลกหรอก บางทีความเงียบมันก็มีค่า ขวัญพยักหน้าเงียบๆ แต่ในใจของเธอกลับรู้สึกมากกว่านั้น เธอรู้น็อตไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านธรรมดา คืนวันถัดมา ขวัญส่งข้อความมาหาน็อตครั้งแรก มันสั้นแค่บรรทัดเดียว คืนนี้ลมแรง ถ้าออกมายืนหน้าบ้านอีก อย่าลืมใส่เสื้อคลุมนะ น็อตอ่านข้อความนั้นอยู่ในห้องมืดๆ เขาไม่ได้ตอบ แต่ยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัว เขารู้ว่านี่ไม่ใช่การจีบ ไม่ใช่การยั่ว แต่มันคือความรู้สึกบางอย่างที่ยังไม่มีชื่อเรียก ช่วงเวลาต่อมา ทั้งคู่มีโอกาสเจอกันบ่อยขึ้นในรูปแบบเล็กๆ น้อยๆ เช่น ฝากซื้อกับข้าวจากตลาด ถือกล่องพัสดุให้ หรือทักทายกันตรงรั้วหน้าบ้าน มันดูปกติ แต่มีบางจังหวะ ที่ตาเธอมองมานานเกินควร และมือเขาก็รับกล่องของเธอไว้ นานกว่าที่ควรจะเป็น ในหนึ่งในคืนที่เข็มไม่อยู่บ้าน ขวัญยื่นกล่องข้าวกล่องหนึ่งมาให้แล้วพูดเพียงว่า วันนี้หนูทำเผื่อค่ะ แค่คิดว่าพี่อาจจะยังไม่ได้กินอะไร น็อตรับมาเงียบๆ ไม่มีคำขอบคุณ ไม่มีคำปฏิเสธ แต่ในใจเขากลับเสียงดังไปหมด เขารู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับขวัญยังไม่เกินเลย ยังอยู่ตรงเส้นขีดบางๆ ที่ถ้าก้าวข้ามเมื่อไหร่ ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิม หลังจากค่ำคืนที่เขารับกล่องข้าวจากขวัญ น็อตเริ่มรู้ตัวว่า เขาไม่ได้คิดถึงแค่รอยยิ้มของเธออีกต่อไป แต่เขาคิดถึงเสียงรองเท้าแตะย่ำพื้นหน้าบ้านในเวลาเดิมๆ คิดถึงเสียงเรียกเบาๆ ตรงรั้วข้างบ้าน และคิดถึงกลิ่นหอมอ่อนๆของครีมอาบน้ำที่ยังลอยวนอยู่ในห้องครัวของเขาเอง เข็มยังคงบินไปกลับตามตารางงานของเธอ แต่ละเที่ยวบินเหมือนช่องว่างที่เปิดกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ โดมก็เริ่มหายไปนานขึ้นเช่นกัน บางทริปไม่โทรกลับมาเลยด้วยซ้ำ ขวัญไม่ได้บ่น เธอแค่เงียบ แล้วเอาเวลาไปใช้กับการจัดบ้าน หรือไม่ก็เดินวนอยู่แถวรั้วด้านที่ติดกับบ้านของน็อต ค่ำวันหนึ่ง ขวัญเดินมาหน้าบ้านในชุดเสื้อยืดคอกว้างกับกางเกงวอร์มผ้าบาง ผมเธอเปียกเล็กน้อย เพราะเพิ่งสระ น้ำยังเกาะตามไรผม เธอถือกระถางต้นไม้เล็กๆ ที่กำลังจะวางตรงชั้นวางใหม่หน้าบ้าน แต่มือเธอสั่นนิดหน่อย จนมันเกือบหลุดจากมือ น็อตเดินออกมาเห็นพอดี เขารีบคว้าไว้ทัน มือเขากระชับรอบข้อมือเธออย่างไม่ทันตั้งใจ ขวัญชะงักเงยหน้าขึ้นมองเขาในระยะประชิด ลมหายใจทั้งสองปะทะกัน เขาไม่ได้ปล่อยมือ และเธอก็ไม่ได้ดึงกลับ แต่เพียงไม่กี่วินาทีน็อตก็ถอนมือกลับมาอย่างรวดเร็ว เขาก้มหน้ามองพื้นแล้วพูดแผ่วเบา ขอโทษ ขวัญยิ้มบางๆ พลางพูดเสียงแผ่วกว่า พี่จับมือหนูไว้แน่นมากเลยนะคะ เธอพูดเสร็จแล้วหันหลังกลับเข้าบ้าน โดยที่มือยังคงยกแต่ตรงข้อมือข้างนั้น ราวกับยังรู้สึกอุ่นอยู่
น็อตกลับเข้าบ้านแล้วเทน้ำใส่แก้ว พยายามควบคุมมือที่สั่นเล็กน้อย เขาไม่ได้รักขวัญ เขาแค่รู้สึกเหมือนได้รับความเข้าใจในเวลาที่เข็มไม่อยู่ แต่ยิ่งคิดแบบนั้น มันก็ยิ่งอันตราย เช้าวันต่อมา ฝนตกหนัก ขวัญไม่ได้ออกมานอกบ้าน แต่เธอส่งข้อความมาหาเขาสั้นๆ เมื่อคืนหนูฝัน ว่าพี่จูบหนูที่ริมรั้ว น็อตอ่านข้อความนั้นอยู่พักใหญ่ ก่อนจะวางโทรศัพท์ลงโดยไม่ตอบอะไร เขาไม่ลบ แต่เขาไม่ได้ส่งอะไรกลับไป มือของเขาวางนิ่งบนโต๊ะ แต่ในใจเขากำลังจับมือเธอไว้แน่นกว่าเดิม
ฝนตกต่อเนื่องกันหลายวัน ขอบกระถางต้นไม้ที่วางหน้าบ้าน เริ่มขึ้นแต่ไคลน้ำ หน้าต่างหลายบานเปิดไม่ได้ เพราะละอองฝนซัดเข้ามา น็อตจึงใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในบ้าน ปรับเอกสารทำงานจากโน้ตบุ๊ก พยายามไม่เดินออกไปไหนถ้าไม่จำเป็น แต่เขาไม่รู้ว่า ความจำเป็นมันแอบเปลี่ยนรูปร่างได้เสมอ บ่ายวันหนึ่ง ขวัญกดกริ่งหน้าบ้าน น็อตเปิดประตูออกมาในเสื้อยืดธรรมดา ดวงตาเขาหยุดอยู่ตรงชุดของเธอเพียงครู่เดียว เสื้อยืดสีขาวลายหมาน่ารักน่ารัก แต่เปียกฝนบางส่วนจนแนบตัว พี่มีไขควงแบนไหมคะ ที่จับลิ้นชักมันหลุดน่ะ หนูหมุนไม่เข้าเลย เธอยิ้ม เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา น็อตหายใจเข้าช้าๆ หยิบไขควงจากลิ้นชักในห้องครัว แล้วเดินตามเธอออกไปเงียบๆ ครัวขวัญสะอาดเรียบร้อย กลิ่นสบู่ลอยจางๆอยู่ตามอากาศ ลิ้นชักที่เธอบอกว่าหลุดนั้นหลุดจริง แต่ไม่น่าจะต้องใช้แรงมากนัก เขาหมุนน็อตเพียงไม่กี่ทีก็เรียบร้อย ขวัญยืนอยู่ข้างๆไม่พูดอะไร เธอแค่มองเขาทำงานเงียบๆ ก่อนจะยื่นผ้าเช็ดหน้ามาให้ พี่เหงื่อออกนะคะ นี่ผืนใหม่ หนูยังไม่ได้ใช้ น็อตรับมา เช็ดหน้าสั้นๆ แล้วจะวางไว้บนโต๊ะ แต่ขวัญยื่นมือมารับคืน ปลายนิ้วสัมผัสกันอีกครั้ง นานกว่าครั้งไหนๆ เขาเงยหน้าขึ้น เธอก็มองสบตาเขา ระยะห่างตอนนี้ไม่เกินลมหายใจ และไม่มีเสียงอะไรเลย นอกจากหัวใจของเขาที่เต้นอยู่ชัดในหูตัวเอง ขวัญขยับเข้ามาใกล้ขึ้นช้าๆ น็อตไม่ได้ถอย ไม่ได้ขยับ แต่ก่อนที่ริมฝีปากทั้งคู่จะแตะกัน เสียงโทรศัพท์ของน็อตดังขึ้นพอดี เขาสะดุ้งเฮือก ถอนหายใจแรงราวกับเพิ่งดึงตัวเองขึ้นจากหลุม เป็นสายจากเข็ม ก่อนจะกดรับเสียงเบา เดินออกจากบ้านขวัญเงียบๆ โดยไม่พูดอะไรกับเธอเลย หลังจากวางสาย ขวัญส่งข้อความมาหาเขา
พี่จะหลบหนูไปอีกนานแค่ไหน น็อตอ่านแล้วไม่ตอบ แต่ในใจเขาก็ถามตัวเองคำถามเดียวกัน
คืนวันศุกร์ฝนหยุดตกแล้ว แต่ลมยังเย็นอยู่ บ้านทั้งสองหลังเงียบสงบ ไฟในบ้านขวัญส่องลอดม่านจางๆ บ้านน็อตเปิดเพียงแสงสลัวจากห้องนั่งเล่น ข้อความที่ขวัญส่งมาก่อนหน้านั้น ยังคงอยู่ในหน้าจอมือถือของเขา พี่จะหลบหนูไปอีกนานแค่ไหน คำถามนั้นไม่ใช่คำบ่น มันคือคำเชิญตรงๆ เธอกำลังรอคำตอบจากร่างกายเขา ไม่ใช่แค่คำพูด น็อตเดินออกจากบ้านช้าๆ ข้ามรั้วไปยังประตูบ้านของขวัญโดยไม่ลังเล ขวัญรออยู่แล้ว เธอสวมเสื้อคลุมบางๆ ทับชุดนอน ผมเปียกหมาด ไหล่เปลือยหนึ่งข้างเผยผ่านชายผ้า ไม่มีการถามว่า แน่ใจนะ เพราะทั้งสองรู้ว่ามันเลยคำว่าแน่ใจมานานแล้ว เขาปิดประตูบ้านตามหลัง แล้วทุกอย่างก็เริ่มต้นในความเงียบที่เร่าร้อน ห้องนอนของขวัญอบอุ่นจากกลิ่นครีมทาผิว เสียงฝนไหลตามรางน้ำเป็นจังหวะเดียวกับลมหายใจของทั้งสองที่รัวขึ้นเรื่อยๆ เสื้อผ้าถูกถอดช้าๆ ราวกับเป็นสิ่งไม่จำเป็น คืนนั้นไม่มีคำว่าแค่ครั้งเดียว มันเกิดขึ้นอีกครั้ง และอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะราคะ แต่เพราะพวกเขาไม่อยากห้ามอีกต่อไป
หลายวันถัดมา ขวัญกับน็อตเริ่มมีร่องรอยที่คนทั่วไปไม่ทันสังเกต สายตาที่สบกันนานขึ้น ท่าทางที่ผ่อนคลายเกินพอดี เงาของทั้งสองที่เคลื่อนไหวในบ้านขวัญตอนกลางคืน และบางเช้าที่ประตูบ้านน็อตเปิดช้าเกินไป น็อตไม่รู้สึกผิดอีกแล้ว และขวัญไม่รู้จักคำว่าพอ คืนนี้พี่ว่างไหม ขวัญลืมผ้าห่มไว้ที่บ้านพี่ พี่ส่งกลับให้หน่อยนะ โดมไม่อยู่หลายวันเลย หนูเหงา คำพูดเหล่านี้คือรหัสลับของคนที่รู้ว่าตัวเองผิด แต่ยังเลือกจะทำ คืนวันอาทิตย์ น็อตกลับเข้าบ้านเกือบตีหนึ่ง มือเขายังมีกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆติดอยู่ที่นิ้ว เขานั่งลงที่ปลายเตียง มองเพดานห้องเงียบๆ และหลับไปอย่างเหนื่อยล้า โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า เข็มกำลังจะกลับมาในไม่กี่วันข้างหน้า และทุกอย่างที่เขาทำกำลังจะกลับมาทำร้ายเขามากกว่าที่เขาคิดไว้หลายเท่า
เข็มกลับมาถึงบ้านในบ่ายวันพฤหัส กระเป๋าเดินทางวางทิ้งไว้ตรงประตู ร่างเธอยังอยู่ในชุดแอร์โฮสเตส สีหน้านิ่งสนิทเหมือนคนที่เหนื่อยล้า แต่ในแววตามีบางอย่างเปลี่ยนไป
น็อตกลับมาถึงช่วงค่ำ เขาเปิดประตูบ้านแล้วชะงักทันทีที่เห็นกระเป๋าของเธอวางอยู่ ใจเขาสะดุด หัวใจเต้นแรงกว่าปกติเล็กน้อย เข็มนั่งอยู่ในครัว ไม่ได้เปิดไฟแรงนัก มีเพียงหลอดนีออนเก่าที่กระพริบเบาๆอยู่มุมเพดาน เสียงของช้อนที่กระทบจาน เงียบเชียบจนแทบไม่ได้ยินเสียงหายใจ กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ น็อตถามเสียงเบา บ่าย เข็มตอบโดยไม่เงยหน้าขึ้นมอง น็อตยืนอยู่นิ่งๆ เหมือนกำลังรอคำถามต่อไป แต่เข็มไม่พูดอะไรอีก เธอแค่ตักข้าวเข้าปาก เคี้ยวช้าๆ แล้ววางช้อนอย่างเบาที่สุด เขารู้ เธอรู้ แต่เขาไม่รู้ว่าเธอรู้มากแค่ไหน
2 วันถัดมา เข็มยังคงอยู่บ้านเหมือนปกติ แต่เปลี่ยนจากคนพูดเก่ง เป็นคนพูดน้อย เธอยังหุงข้าว ซักผ้า เก็บบ้าน แต่เธอไม่เคยมองหน้าน็อตตรงๆอีกเลย น็อตพยายามทำเหมือนทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ในใจเขากำลังคิดถึงแค่สองอย่าง เข็มรู้หรือยัง กับขวัญจะส่งข้อความมาตอนไหน วันเสาร์เข็มแกล้งบอกว่าจะออกไปซื้อของกับเพื่อนที่ห้าง น็อตพยักหน้าให้โดยไม่ถามอะไรมาก พอเธอขับรถออกจากบ้านได้ไม่ถึง10 นาที เขาก็เดินเข้าห้องน้ำเปลี่ยนเสื้อ หยิบโทรศัพท์ แล้วเดินออกประตูหลังบ้านตรงไปทางบ้านขวัญ ขวัญรออยู่แล้ว บ้านเงียบ ม่านปิด เตียงปูผ้าผืนใหม่ ร่างเธอในชุดเสื้อคลุมหลวมๆยืนพิงขอบหน้าต่าง รอเพียงเขาเดินเข้าไปหา บ่ายวันนั้น ทั้งสองไม่ได้พูดอะไรกันเลย จังหวะที่ไม่เร่ง ไม่ช้า เหมือนคนที่รู้จักกันมานาน และหลงกันนานพอ ขวัญเก็บกล่องถุงยางเปล่าลงถังขยะในครัวด้วยรอยยิ้ม น็อตนั่งหอบเบาๆบนเตียง เหงื่อซึมเต็มแผ่นหลัง ก่อนจะใส่เสื้อกลับแล้วเดินออกจากบ้านแบบที่ทำมาหลายครั้ง แต่เขาไม่รู้เลยว่า เข็มจอดรถอยู่ตรงหัวซอย เธอกลับมาก่อนเวลา และเห็นร่างของเขาเดินออกจากประตูบ้านขวัญ เขาไม่ได้หันมา แต่เธอเห็นทุกอย่างชัดเจน
เข็มนั่งเงียบอยู่ในรถอีกเกือบชั่วโมง เธอไม่ร้องไห้ ไม่มีน้ำตา มีเพียงใบหน้าเรียบเฉยที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เธอยังไม่รีบร้อน วู่วามที่จะจัดการอะไร เธอเพียงแค่รอเวลา เย็นวันหนึ่ง เข็มบอกน็อตว่ามีงานด่วนต้องบินคืนนี้ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า นี่คือแผนของเข็มที่กำลังจะทำให้เขาเผชิญหน้ากับหายนะตลอดกาล ตกดึก ขวัญโทรหาน็อตด้วยน้ำเสียงที่เบากว่าทุกวัน คืนนี้หนูอยากเจอพี่อีก ไม่มีคำว่าคิดถึง แต่มันเพียงพอให้น็อตวางสาย แล้วยืนเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินไปล็อกประตูบ้าน และมุ่งหน้าไปหาขวัญโดยไม่หันหลังกลับ บ้านของขวัญมืดสนิท ม่านปิดแน่น แต่ในห้องนอนกลับอบอุ่นเหมือนเคย น็อตเข้าไปกอดเธอจากด้านหลังเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เหมือนต้องการลืมทุกอย่างทั้งความผิด ความกลัว หรือแม้แต่คนที่ตัวเองเคยรักจริงๆ พวกเขาไม่รู้เลยว่า ประตูหน้าบ้านขวัญไม่ได้ล็อก และใครบางคนเดินเข้ามาตั้งแต่เสียงเตียงเริ่มกระทบผนัง เข็มยืนอยู่ปลายเตียงในชุดเดรสสีดำเรียบ ผมมัดดึง ในมือเธอคือปืนกระบอกเล็ก กระบอกเดียวกับที่น็อตเคยวางไว้ในกล่องหัวเตียง เพราะบ้านนี้ปลอดภัยดีอยู่แล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเธอแอบเข้าบ้านขวัญตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เสียงตะโกนของเธอคือสิ่งแรกที่น็อตได้ยินก่อนจะหันขวับ มึงสองตัวมันเหี้ย เข็มยิงทันที จนน็อตร้องลั่น ก่อนจะทรุดลงข้างเตียง เขาโอดครวญด้วยความตกใจและเจ็บปวด ขวัญกรีดร้องจะวิ่งหนี แต่ยังไม่ทันหมุนตัว เสียงปืนดังขึ้นอีกนัด เสียงกรีดร้องของทั้งคู่ดังก้องทั่วห้องนอน เข็มเดินเข้ามาใกล้ช้าๆ ไม่เร่ง ไม่รีบ น้ำตาเธอไม่มีแม้แต่หยดเดียว พวกมึงสองตัวเนี่ยนะ กูไว้ใจที่สุดในชีวิต แล้วดูพวกมึงทำ เสียงของเธอสั่น แต่แข็งจนถ้าจะเป็นมีด ขวัญ มึงเคยเรียกกูว่าพี่ แต่มึงก็เอาผัวกูไปซ้ำๆ เหมือนกูตายไปแล้ว น็อต มึงเคยให้ทุกอย่างที่มี มึงไม่เคยแอบคุยกับใคร ไม่เคยนอกใจ ไม่เคยขออะไรเลย แล้วมึงทำอะไรตอบกลับมา ทั้งสองคนพยายามพูด บอกให้เธอใจเย็น แต่ไม่มีเสียงไหนทันปืนที่ยกขึ้นมาอีกครั้ง
เข็มยกมือทั้งสองตรงไปที่ขวัญ
พูดช้า ชัดทุกคำ มึงมันของชำรุด เข็มลั่นไกด้วยความบ้าคลั่ง กระสุนเกือบหมดแม็กน็อตร้องลั่น พยายามจะพุ่งเข้ามา แต่ยังไม่ทันถึงตัวเข็ม
เธอก็หมุนมือมาหาเขา
ส่วนมึง กูอยากให้มึงอยู่ แต่กูรู้ว่ามึงไม่มีค่าพอจะทนใช้ชีวิตต่อไป กับภาพที่กูสร้างไว้ให้มึงแน่ๆน็อตทรุดลง สิ้นใจอยู่ข้างร่างขวัญ เข็มยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ในห้องนอนมีเพียงความเงียบ หนักแน่นและล้นลำคอ เข็มยืนอยู่ตรงนั้น นิ่งงัน เหมือนโลกทั้งใบหายไปจากผืนห้อง มือที่ถือปืนแน่นเมื่อครู่เริ่มสั่น แรงอาฆาตที่ผลักให้เธอลั่นไก หายไปในพริบตา เหลือเพียงความว่างเปล่า และเสียงหัวใจที่ดังอยู่ในอกเธอคนเดียว เธอค่อยๆทรุดลงนั่งข้างศพของน็อต มองใบหน้าที่เมื่อไม่กี่วันก่อน ยังยิ้มให้เธอ ตอนนั้นเธอเชื่อว่าเขาเป็นคนที่เธอจะฝากชีวิตได้ เชื่อว่าเขาเลือกเธอ พี่รู้ไหม เสียงเธอสั่น น้ำตาร่วงหยดแรก หนูไม่เคยอยากเป็นคนแบบนี้เลย แต่พี่กับมัน มันทำให้หนูเป็นคนแบบนี้ เธอหันไปมองขวัญ ผู้หญิงที่เคยนั่งหัวเราะกับเธอตรงหน้าบ้าน เคยแบ่งส้มโอ เคยยืมน้ำปลา เคยบอกว่าพี่น็อตน่ารักดี แต่เธอไม่คิดอะไร ทั้งหมดนั้นโกหกทั้งสิ้น มันไม่ใช่แค่แย่งผัว เข็มพึมพำแต่มันคือการเหยียบคนไว้ใจให้จม และหัวเราะเยาะอยู่บนอกผัวกู เธอนั่งนิ่งอยู่นาน กลิ่นดินปืนคละคลุ้ง จมูกชาไปหมด เสียงกรีดร้องยังคงวนในหัว ทั้งหมดจมหายไปกับหยดน้ำตาที่ไม่มีใครเช็ดให้เธออีกแล้ว
เวลาผ่านไปราว1 ชั่วโมง มีเสียงรถจอดประตูถูกเปิดเบาๆ ขวัญ เสียงเรียกคุ้นเคยดังขึ้น โดม เขาเดินเข้ามาพร้อมถุงขนมในมือ ขมวดคิ้วเล็กน้อยที่บ้านเงียบเกินไป อยู่ไหนกันหมดเนี่ย เขาเดินถึงห้องนอน แล้วภาพตรงหน้าทำให้เขาแทบทรุด ขวัญนอนตาเบิกโพรงน็อตนอนหงาย หมดลมหายใจ ข้างกายคือเข็มที่ยังคงนั่งนิ่ง โดมโยนถุงขนมลงพื้น วิ่งเข้าไปจับไหล่เข็มเขย่าแรงๆ มึงทำอะไรลงไปวะเข็ม เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาเหมือนคนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย ริมฝีปากสั่นแต่ไม่มีเสียงใดออกมา มึงฆ่ามัน มึงยิงมาไอ้น็อต ยิงขวัญทำไมวะ มึงไปถึงจุดนี้ได้ไง เพราะกูเชื่อใจคนผิด เธอตอบเบาๆ และกูรักคนผิด จนหมดหัวใจ เสียงคนแถวนั้นเริ่มดังขึ้นนอกรั้ว เพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงรถโดม เห็นเขาวิ่งเข้าไปในบ้าน เริ่มจับกลุ่มกัน บางคนโทรศัพท์ บางคนร้องบอกว่าให้ใครสักคนแจ้งตำรวจ ภายในไม่ถึง 15 นาที เสียงไซเรนก็ดังลั่นทั้งซอย
ตำรวจสี่นายรีบเข้ามาพร้อมอาวุธ ยกปืนเล็งเข้ามาในบ้าน ก่อนจะพบว่า คนถือปืนคนนั้นนั่งอยู่เงียบๆ ไม่มีการขัดขืน อย่ายิงนะคะ หนูเหนื่อยแล้ว เข็มวางปืนลงช้าๆ ยกมือสองข้างขึ้นเหนือหัว เธอไม่มีแรงแม้แต่จะยืน เจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาประคองก่อนจะใส่กุญแจมือ ดมยืนมองเหตุการณ์ด้วยสีหน้าช็อก ไม่พูดอะไรอีก เขาแค่ยืนนิ่ง น้ำตาไหลทั้งที่ไม่ได้รู้ตัว เช้าวันถัดมา ข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นพาดหัว ฆ่าชู้ดับคารัก ภรรยาเดือดฆ่าสามีเพื่อนบ้านตายคาห้อง ก่อนถูกจับคาหนังสด ในภาพข่าว เข็มถูกถ่ายขณะเดินก้มหน้า ถูกใส่กุญแจมือ หน้าเธอไม่มีน้ำตา ไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงความว่างเปล่า ที่ไม่ต้องมีคำอธิบายใด ๆ อีกต่อไป เธอไม่ได้หนี ไม่ปฏิเสธ และไม่พูดอะไรอีก เพราะในใจเธอมันจบไปตั้งแต่คนที่เธอเคยรัก ตัดสินใจเปลื้องผ้า กับคนที่เธอเคยเรียกว่าน้อง
เรื่องราวในช่องนี้ร้อยเรียงขึ้นจากจินตนาการและเงาแห่งความจริง เพื่อเตือนใจทุกดวงวิญญาณที่ยังหายใจ ว่าความโหดร้ายที่น่าหวาดหวั่นที่สุด อาจมิใช่ภูตผีปีศาจหากคือใจคนที่ซ่อนความเหี้ยมเกรียมไว้เบื้องหลังรอยยิ้ม